มือปราบสิบทิศ ภาคสอง จากบทประพันธ์ของสิงห์ขอน อาญานรก ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มึงเอารองอังกูลมาเกทับกูก็จะท้องใช่ไหมวะ กูไม่ได้เอาใครมาเกทับกูพูดไปตามความเป็นจริงโน่นรองอังกูลมาโน่นมึงไปถามดูสิ ขณะนั้นร้อยตำรวจเอกอังกูลสุนทรปิติได้ขึ้นบันไดมาพอดีจ่าสิบตำรวจทองกับสิบตำรวจโทสุจิตพร้อมด้วยตำรวจชั้นประทวนอีกหลายนายกรูเข้าไปดักหน้าสิบตำรวจโททองรีบถามทันที เมื่อคืนร้องเห็นพวกผมจับกลุ่มไอ้ขี้ยาในห้องขังนี่หรือครับ เห็นหมดตั้งแต่ต้นยังมีตำรวจหญิงจากกองเมืองชื่อร้อยตำรวจโทหญิงลัคนาจันยาวิไลอีกคนหนึ่งที่เห็นมีอะไรเหรือจ่าทอง ก็ก็ไอ้ขี้ยามันร้องเรียนต่อมือปราบสิบทิศนะสิครับ จ่าสิบตำรวจทองบอกเสียงสั่นสะท้านหน้าเปลี่ยนสี อ๋อร้องก็ร้องไปสิจ่า แต่ร้องต้องไม่เข้าข้างมัน ไอ้ผมนะพอจะพูดได้อยู่หรอกแต่ตำรวจหญิงลัคนานี่สิเธอกลับเข้าไปในเมืองแล้วเพื่อให้การกับพันธุบัญชาการสงครามแย่แล้วจ่าทองหลุดปากออกมา ทุกคนไปปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วผมจะสอบถามผู้ต้องหานิดนึง เท่านั้นเองตำรวจทุกนายรวมทั้งจ่าทองและหมู่สุจิตต่างก็รีบสลายตัวตามคำสั่ง ร้อยตำรวจโทหญิงลัคนาจันยาวิไลรีบออกจากมุมห้องเดินมาที่หน้าห้องขังโดยร้อยตำรวจเอกอังกูลสุนทรปิติยืนที่หน้าห้องขังด้วยสีหน้าหวาดหวั่นเห็นได้ชัดพร้อมกับเอ่ยเสียงสะท้าน ผมได้ยินหมดแล้วครับผมเสียใจและยอมรับผิดที่ไม่อบรมสั่งสอนตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาให้เป็นตำรวจที่ดีมีวินัยมีปัญญามารยาทครับ ฉันก็เสียใจในฐานะตำรวจเหมือนกันไม่คาดคิดว่าจะยังมีตำรวจป่าเถื่อนในยุคนี้หลงเหลืออยู่อีก ท่านครับท่านคงเกลียดชังตำรวจที่นี่ที่แสดงท่าแท้ให้ท่านเห็นผมเสียใจมากครับ ร้อยตำรวจเอกอังกูลเอ่ยเสียงเครือไม่หรอกคนไหนไม่ดีก็ว่าไปตามนั้นตำรวจดีๆผมก็ให้การสนับสนุนและก็ยกย่องผมไม่เหมารวมหรอก แต่ปลาตัวเดียวเน่าเหม็นไปทั้งข้องเอาน่าเรื่องนี้พักไว้ก่อนคุณกำลังจะสอบปากคำนายอาคมร่วมกับผู้กำกับเพทายและก็รองทวิตไม่ใช่เหรอ พลตำรวจโทสงครามยามอุทิศตัดบทใช่ครับพอดีญาติของผู้กำกับเพทายมาผมก็เลยรีบปลีกตัวขึ้นมาเพราะรู้ว่าจ่าทองกับหมู่จิตขึ้นมาเอาเรื่องท่าน คุณลงไปเถอะไม่ต้องห่วงผมหรอกเพราะตอนนี้ใครก็จำผมไม่ได้คุณดูผมเผ่าสิครับไม่มีใครจำท่านได้แน่นอนเว้นแต่ท่านผู้พิพากษาเท่านั้นแหละครับเฮ้ย จริงด้วยค่ะพี่อังกูลไม่มีใครจำท่านได้แน่นอนเว้นท่านผู้พิพากษามาริกาเท่านั้นแหละที่จำได้เพราะ ขอตัวพักผ่อนนะ มือปราบสิบแผ่นดินรีบขยับถอยหลังอย่างรวดเร็วไปยังท้ายห้องขังแล้วรีบนั่งลงหลังพิงผนังห้องปิดเปลือกตาลง ร้อยตำรวจเอกอังกูลรีบลงไปชั้นล่าง ร้อยตำรวจโทหญิงลัคนายังคงยืนอยู่ที่เดิมยิ้มนิดนึงพร้อมทั้งเอ่ยถามเข้าไปในห้องขัง ดิฉันละล่ามละล้วงขานชื่อเจ้าหัวใจของท่านอีกแล้วจนท่านไม่พอใจดิฉันขอโทษไปอย่างสูงด้วยค่ะ ไม่เป็นไรเพราะความจริงก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ขอให้ผมออกจากห้องขังก่อนเถอะน่าจะสั่งสอนคนบางคนที่ชอบกระแนะกระแหนดีนัก เขาคำรามเสียงกระหึ่มในตอนท้ายเธอปล่อยคิกออกมาดิฉันกลัวแล้วค่ะและจะขอย้ายไปอยู่เชียงใหม่ท่านได้โปรดออกคำสั่งให้ด้วยนะคะ ว่าแล้วเธอก็สะบัดก้นสวยจากไปโดยเดินลงบันไดไปชั้นล่างไม่บอกไม่กล่าวว่าจะไปไหน ภายในห้องสอบสวน นายอาคมนั่งที่เก้าอี้หน้าโต๊ะโดยสีหน้าเคร่งเครียดหนักเวลานี้พันตำรวจเอกเพทายผู้กำกับได้กลับเข้ามานั่งที่เก้าอี้ตัวกลางแล้วเก้าอี้ตัวเล็กซ้ายมือของโต๊ะพันตำรวจโททวิตรองผู้กำกับนั่งนิ่งอยู่เก้าอี้ขวามือของโต๊ะร้อยตำรวจเอกอังกูลร้อยเวรเจ้าของคดี นั่งนิ่งด้วยอาการสงบเช่นเดียวกันโดยมีเครื่องพิมพ์ดีดวางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าพร้อมที่จะพิมพ์บันทึกถ้อยคำการสอบสวน พันตำรวจโทเพทายซึ่งลงมือเค้นสอบปากคำด้วยตนเองขยับตัวนิดนึงพร้อมกับจ้องหน้าในอาคมเขม็งและขยับเป็นประโยคแรก คุณคือผู้ต้องหามียาเสพติดร้ายแรงคือยาบ้าไว้ในครอบครองจำนวนห้าร้อยเม็ดโดยตำรวจของผมค้นได้ที่ลิ้นชักตู้เสื้อผ้าของคุณส่วนคุณจะรับหรือปฏิเสธผมไม่สนใจผมก็คงส่งดำเนินคดีต่อไป ผมปฏิเสธอาคมสวนขึ้นทันควันก็แล้วแต่คุณรองทวิตยาบ้าห้าร้อยเม็ดที่คุณกับตำรวจค้นพบเนี่ยถ่ายรูปที่เกิดเหตุไว้หรือยัง เรียบร้อยทุกอย่างครับท่านนอกจากนั้นผมยังให้ตำรวจถ่ายวีดีโอไว้อีกต่างหากด้วยครับอ๋อรัดกุมดีมากเราทำงานด้วยความบริสุทธิ์และเที่ยงธรรมก็ต้องมีหลักฐานชัดเจน มันไม่ใช่ของผมผู้ต้องหาสวนเสียงกล้าว ผู้กำกับเพทายไม่สนใจกลับถามรองผู้กำกับต่อไปอีกยาบ้าห้าร้อยเม็ดเนี่ยคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ประมาณเท่าไหร่ เท่าที่ผมเคยทำคดียาบ้ามาสี่ห้าสิบคดีนั้นห้าร้อยเม็ดจะได้สารบริสุทธิ์ราวๆร้อยกว่ากรัมครับอื มอังกูลไหนคุณลองเปิดอัตราโทษเกี่ยวกับยาเสพติดร้ายแรงแล้วก็อ่านให้ผมฟังสิ ครับผม ร้อยตำรวจเอกอังกูลรีบทำตามคำสั่งทันทีแล้วอ่านเสียงดังฟังชัด ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษมาตราหกสิบหกวรรคสองบัญญัติไว้ว่าผู้ใดมียาเสพติดร้ายแรงเช่นยาบ้าซึ่งคำนวณได้สารบริสุทธิ์เกินร้อยกรัมผู้นั้นจะได้โทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตหา พนักงานอนามัยหนุ่มใหญ่หลุดปากออกมาตาเหลือกลาน ผู้กำกับเพทายซ่อนยิ้มไว้ในหน้าเมื่อทุกอย่างค่อยๆเป็นไปตามที่ได้วางลูกล่อลูกชนไว้จึงเอ่ยต่อทันทีคุณอาคมผมในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่จับกุมคุมขังผู้กระทำผิดกฎหมายได้ทั่วราชอาณาจักรไทยก็ต้องทำไปตามหน้าที่ถ้าไม่ทำผมก็เท่ากับละเลยการปฏิบัติต่อหน้าที่ส่วนเรื่องที่คุณจะรับหรือปฏิเสธผมไม่สนใจตกลงคุณจะว่ายังไงในคดีนี้ปฏิเสธ อาคมเสียงกร้าวอังกูลคุณก็ทำสำนวนและว่าไปตามกระบวนการส่งฟ้องศาลวันพรุ่งนี้เลยครับผม รองทวิตมีอะไรจะสอบสวนผู้ต้องหาก็ว่ามา ผู้กำกับโยนโลก พันตำรวจโททวิตขยับทันทีประเดี๋ยวผมกับร้อยเวรก็จะนำตัวคุณอรไทยมาสอบปากคำแบบนี้แหละและก็จะส่งฟ้องศาลวันพรุ่งนี้เหมือนกันแต่คุณอรไทยมียาบ้าเพียงสามร้อยเม็ดคำนวณสารบริสุทธิ์ก็คงต่ำกว่าร้อยกรัมแน่นอนคุณอรไทยก็คงมีโทษจำคุกเพียงห้าปีขึ้นไปถึงจำคุกตลอดชีวิตและย้ำที่สุด อาคมหลุดปากออกมาอีกครั้งเพราะเขารักและสงสารอรไทยมากซึ่งเป็นเมียลับๆของเขานั่นเองซึ่งไม่รู้อีโนอีเนใดๆกลับต้องมารับเคราะห์กรรมคราวนี้ นายตำรวจทั้งสามหรี่ตามองอากับกิริยาของผู้ต้องหาแต่ก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ พันตำรวจโททวิตจึงหันไปทางร้อยตำรวจเอกอังกูล คุณบันทึกปากคำเถอะประเดี๋ยวผมจะสอบสวนคุณอรไทยเองครับผมเดี๋ยวก่อนอาคมขัดขึ้นมีอะไรเหรอ พันตำรวจโททวิตรีบถามผมต้องการเจรจา เจรจาอะไรเหรอครับรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสอบสวนถามคล้ายกับไม่ใส่ใจเท่าใดนัก ถ้าผมขอวิ่งคดีทั้งผมและอรไทยจะได้ไหม นายตำรวจทั้งสามหันมามองหน้ากันไปมาแล้วผู้กำกับเพทายก็รีบเอ่ยได้นะมันได้อยู่หรอกเพราะพวกผมทุกคนก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณและก็คุณอรไทยที่สำคัญเราต่างก็เป็นข้าราชการในท้องที่เหมือนกันแต่ว่าแต่อะไรในอาคมเสียงกล้าวน้อยลงมันมีค่าตอบแทนนะ ทั้งสองคดีเนี่ยถ้าผมจะวิ่งเต้นให้หลุดไปเลยต้องเท่าไหร่ เพทายและทวิตซ่อนยิ้มในหน้าทันทีเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้จึงเอ่ยขึ้นเบาๆคดีคุณยาบ้ามากหน่อยยี่สิบล้านคุณอรไทยยาบ้าน้อยกว่าคุณก็สิบล้านหารวมแล้วตั้งสามสิบล้าน นายอาคมระเบิดเสียงขึ้นตาเหลือกลาน ครับถ้าไม่ได้ตามเนี้ยผมก็ไม่ตกลงคุณคิดดูให้ดีนะอาคมโทษของคุณประหารชีวิตเชียวนาหรืออย่างน้อยก็จำคุกตลอดชีวิตส่วนคุณอรไทยนั่นบอกบอกก็ยี่สิบปีไม่ผิดไปจากนี้หรอกไม่เชื่อคุณก็ไปถามผู้รู้เอาเองเถอะ ผู้กำกับหรี่เสียงบอก วินาทีนี้อาคมเหงื่อการทะลักเมื่อได้รับรู้ถึงโทษทัณฑ์และพอจะรู้ว่าตนเองกับอรไทยนั้นคงจะสู้คดีไม่หลุดแน่เนื่องจากได้ของกลางคาหนังคาเขาจะจะเช่นนั้นเขาพยายามตั้งสติแล้วก็เอ่ยเสียงสั่นสะท้าน ใครจะไปมีตั้งสามสิบล้านล่ะครับผมไม่ใช่อาเซียต่ำกว่านั้นไม่ได้หรือครับไม่ได้หรอกเพราะการเป่าคดีนะผมต้องแบ่งให้อัยการและเจ้านายของผมอีกหลายชั้นเช่นผู้บังคับการตำรวจจังหวัดผู้บัญชาการตำรวจภาคและพวกผมอีกตั้งหลายคนรวมทั้งผู้จับกุมด้วยสรุปแล้วต่ำกว่าสามสิบล้านไม่ได้เป็นอันขาดครับ แบบนี้ผมก็แย่สิ อาคมขบเคี้ยวเคี้ยวฟันในตาวาวรอดเพราะข้างแขนสุดๆแต่ก็ทำอะไรในตำรวจเหล่านี้ไม่ได้เนื่องจากโดนล็อกแบบหมดทางสู้ ผู้กำกับเพทายขยับ ผมยังพอมีทางช่วยคุณอีกทางนึงแต่กลัวว่าคุณจะไม่ยอมรับการช่วยเหลือของผมในวิธีนี้เท่านั้นแหละท่านลองว่ามาสิครับ รองทวิตบอกคุณอาคมสิ ครับคือแบบนี้นะสองคดีเนี้ยทางเราจะเอาแค่แสนเดียวเท่านั้นหาจริงหรือนี่รองทวิตอาคมถามเสียงรัวอย่างดีใจสุดขีด แต่คุณจะต้องเปิดปากบอกรายละเอียดการตายของหมอวัชรีกับลูกน้องให้กับพวกเราจนหมดสิ้นโอ้ยรองทวิตพูดอะไรนะ ถ้าคุณเปิดปากพูดเราจะกันคุณเป็นพยานในคดีฆ่าหมอวัชรีกับลูกน้องทันทีส่วนคดียาบ้าก็จ่ายให้พวกเราเพียงแสนเดียวคุณกับอรไทยก็หลุดคดีทันทีตอนนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจผมก็ให้โอกาสใคร่ครวญตอนบ่ายเราจะสอบสวนใหม่ตกลงหน้านายอาคมพยักหน้านิดนึง จากนั้นร้อยตำรวจเอกอังกูลสุนทรปิติร้อยเวรเจ้าของคดีรีบนำตัวในอาคมผู้ต้องหาขึ้นมาชั้นบนของโรงพักเพื่อนำเข้าห้องขังตามเดิมให้นายอาคมได้ตัดสินใจ ที่จริงแล้วร้อยตำรวจเอกอังกูลต้องการให้นายอาคมได้ถ่ายทอดที่โดนสอบสวนให้กับมือปราบสิบแผ่นดินได้รับรู้ เมื่อขึ้นมาชั้นสองแล้วอาคมรีบบอกกับอังกูลว่า ผมขอพูดคุยกับอรไทยได้ไหมครับได้แต่ผมต้องยืนฟังอยู่ด้วยถ้าไม่ให้ผมรับฟังผมก็ไม่อนุญาตครับ อาคมรีบเดินไปเกาะประตูลูกกรงอรไทยเองก็รีบมาเกาะที่ลูกกรงข้างในเช่นเดียวกันเธอรีบถามเสียงรัวเป็นยังไงบ้างพี่อาคม อาคมรีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่ถูกสอบสวนให้อรไทยฟังจนหมดสิ้นตบท้ายด้วยว่า ทุกอย่างพี่ไม่คาดคิดจะโดนแบบนี้เลยสงสารแต่น้องแค่นั้นที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยต้องมาเป็นแบบนี้ด้วย แล้วพี่อาคมจะทำยังไง อรไทยย้อนถามเสียงเครือหน้าซีดเผือด ประเดี๋ยวขอใช้ความคิดนิดนึงพอดีในห้องขังโน้นมีทนายความเก่าอยู่คนนึงแต่เป็นขี้ยามันให้คำปรึกษาพี่แม่นยำมากว่าตำรวจที่เนี่ยจะต้องทำอย่างที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อตะกี้เหรอแล้วพี่อย่าเชื่อขี้ยาคนนั้นไม่แน่พี่จะฟังคำและปรึกษามันดูเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นทนายความมาหลายปีคาดเดารูปคดีได้ ค่ะยังไงแล้วพี่แวะมาบอกด้วยนะ บอกแน่นอน จากนั้นร้อยตำรวจเอกอังกูลก็พาอาคมกลับเข้ามาห้องขังตามเดิม เมื่อประตูห้องขังถูกปิดโครมอาคมผวามาหามือปราบสิบแผ่นดินทันทีโดยเอ่ยเสียงรัวก่อนที่จะนั่งลงกับพื้นห้องขังตรงหน้า เฮ้ยสงครามเอ็งคาดเดาถูกเป๊ะเลยว่ะ เหรอครับไหนลองเล่าให้ผมฟังสิ อาคมรีบเล่าเรื่องทั้งที่โดนผู้กำกับเพทายรองผู้กำกับทวิตและร้อยเวรเจ้าของคดีร่วมกันสอบสวนและแลกคดีให้หนุ่มใหญ่ผมเผ้ารุงรังฟังจนหมดสิ้นเอ่ยตบท้ายเสียงรัวสถานว่า ข้าเลยต้องขอขึ้นมาตึกตองก่อนเอ็งต้องให้คำแนะนำข้าด้วยนะได้ครับสงครามใจระทึกเอ่ยรับเบาๆถ้าเช่นนั้นเอ็งว่าข้าควรจะเปิดเรื่องการตายของหมอวัชรีไหมเพื่อแลกกับคดียาบ้าห้าร้อยเม็ด พนักงานอนามัยถามเสียงรัว เรื่องแบบนี้คุณต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะ เช่นนั้นเอ็งบอกมาสิถ้าข้ามีส่วนรู้เห็นการตายของหมอวัชรีตำรวจจะตั้งข้อหาข้ายังไง มือปราบสิบแผ่นดินพยายามใช้สมาธิอย่างสูงต่อลูกล่อลูกชนและลูกล้วงลึกคราวนี้อีกทั้งพยายามละเลียดคำพูดออกไปอย่างพิถีพิถันที่สุด คุณต้องบอกกับผมก่อนว่ารู้เห็นยังไงผมถึงจะบอกคุณได้ว่าตำรวจเขาจะตั้งข้อหาอะไรทำนองไหน อาคมถอนใจนิดนึงก่อนหรี่เสียงลง ความจริงแล้วข้าไม่ได้จัดหามือปืนไม่รู้ว่ามือปืนเป็นใครด้วยและตอนนั้นหลังจากที่หัวหน้าโดนยิงข้ากะให้มาช้าและก็ถึงที่เกิดเหตุราวๆห้านาทีจึงคลาดกับมือปืนแปลว่าไม่ทันเห็นหน้ามือปืนนั่นแล้วไปยังไงต่อไปอีกครับสงครามกลั้นใจถามข้าเพียงแต่รายงานให้นายที่ในเมืองทราบแค่นั้นว่าหมอวัชรีให้การแบบเอาเรื่องนายสุดๆเลยแค่นั้น เอาเรื่องนายแบบถึงที่สุดเลยใช่ไหมครับมือปราบสิบแผ่นดินย้อนถามใช่เอาเรื่องอะไร โฮ้ยถ้าเอ็งไม่แนะนำลูกคดีที่แม่นยำให้ข้าก่อนหน้าแล้วล่ะก็ข้าจะไม่เปิดปากเรื่องนี้ให้ใครทราบเลยเพราะสัญญากับนายไว้แล้วแต่เอาเถอะเมื่อเอ็งหูตากว้างไกลกับข้าไว้ใจเอ็งข้าก็จะเปิดปากพูด หมอวัชรีนะให้การกับกกต.ชัดเจนถึงการทุจริตซื้อเสียงของนายข้าซึ่งได้รับเลือกเป็นสวที่ผ่านมาและนายข้าถูกแขวนชื่อไม่ประกาศการรับรองเป็นสวหนำซ้ำยังถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงรับการเลือกตั้งและก็ถูกดำเนินคดีด้วย ข้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยเองก็คงรู้แล้วว่านายของข้าเป็นใครซึ่งเป็นคนเดียวของจังหวัดนี้ที่โดนลักษณะนี้ ทราบแล้วล่ะครับ พลตำรวจโทสงครามใจเต้นโครมครามเมื่อความจริงได้กระจ่างขึ้นแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อข้ารายงานให้เจ้านายทราบท่านได้ทำทุกวิถีทางเพื่อจะรู้ให้ได้ว่าหมอวัชรีให้การเช่นนั้นกับกกต.จังหวัดจริงหรือเปล่ากระทั่งทราบแน่ชัดแล้วว่าหมอวัชรีให้การชัดเจนจนนายท่านต้องโดนแบบนี้ จากนั้นนายของข้าก็เรียกข้าไปพบเป็นการด่วนและก็ลับที่สุดบอกว่าอัวแค้นมันชิบเป๋งเลยมันจะต้องกลายเป็นขี้เถ้าจากนั้นท่านก็สั่งการคนของท่านซึ่งข้าไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นใครเพราะมีมากมายเหลือเกิน หลังจากที่ท่านเรียกข้าไปพบเพียงสามวันท่านก็ให้คนมาบอกกับข้าว่าวันที่สิบที่ผ่านมาคือวันที่มือปืนของท่านจะเด็ดชีวิตหมอวัชรีซึ่งเป็นวันที่หมอวัชรีเลี้ยงส่งนิกรพอดีเดี๋ยวก่อนคุณเป็นคนสนิทของท่านเหรอท่านถึงไว้ใจเรื่องใหญ่สำคัญแบบนี้ อ๋อข้าเป็นหัวคะแนนให้ท่านมาหลายปีรวมทั้งคราวนี้ด้วยอ๋อ มือปราบสิบแผ่นดินพยักหน้าใจระทึกแล้วก็ถามต่อ คุณไม่ถามเจ้านายของคุณเลยหรือว่าใครรับงานนี้และก็มือสังหารน่ะสุมไหน เอ็งไม่รู้อะไรเรื่องแบบนี้นายไม่บอกใครหรอกข้าจึงไม่ถามไม่เสียเวลาอ๋อ เอ็งบอกข้าสักทีสิข้าจะมีความผิดสถานไหนตำรวจจะตั้งข้อหาอะไร ร่วมกันยุยงส่งเสริมด้วยวิธีอื่นใดให้ผู้อื่นกระทำความผิดหรือฆ่าหมอวัชรีนั่นแหละข้าต้องเจอข้อหาร่วมกันจ้างวานฆ่าใช่ไหมอาคมถามเสียงรัวเร็วปรือแน่นอนแล้วข้าจะโดนจำคุกหรือไม่ยังไง โดนดังแน่นอนเพราะถ้าคุณไม่รายงานขึ้นไปให้เจ้านายทราบว่าหมอวัชรีแจ้งกกต.ว่าเจ้านายคุณซื้อเสียงเจ้านายคุณก็ไม่ส่งคนมาฆ่าหมอวัชรีมาตราแปดสิบสี่แห่งกฎหมายอาญาระบุไว้ชัดเจนเรื่องยุยงหรือทำด้วยวิธีอื่นใดให้ผู้อื่นกระทำผิด คุณจะต้องได้รับโทษหนึ่งในสามที่มือปืนได้รับซึ่งการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนตามมาตราสองแปดแปดและก็สองแปดเก้าแห่งประมวลกฎหมายอาญาน่ะโทษคือจำคุกตลอดชีวิตหรือไม่ก็ประหารชีวิตแต่เมื่อกฎหมายระบุว่าคนยุยงจะต้องได้รับโทษหนึ่งในสามเพราะฉะนั้นขี้หมูขี้หมาคุณก็จะต้องติดคุกยี่สิบปีขึ้นไปที่ผมบอกมานี่อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่ก็ไม่หนีไปจากนี้อย่างเด็ดขาดครับ ข้าเชื่อเองก็แล้วกัน อาคมบอกในที่สุด แล้วตกลงคุณจะเอายังไง มือปราบสิบแผ่นดินถามเสียงกระซิบเฮ้อข้าตัดสินใจไม่ถูกวะเอ็งช่วยแนะข้าทีแล้วข้าจะพิจารณาอีกทีนึงได้ครับแต่ผมออกตัวเสียก่อนว่าอาจจะไม่ถูกต้องหรือเข้าท่านักคือคุณจะต้องยอมแลกคดีโดยเปิดเรื่องการตายของหมอวัชรีแล้วเสียเงินเพียงหนึ่งแสนบาทคุณและแฟนคุณก็จะรอดพ้นจากการพัวพันการตายของหมอวัชรีคดียาบ้าคุณก็อาจจะรอด แต่ว่าคุณจะอยู่ไม่สุขเพราะนายของคุณจะต้องส่งมือปืนมาเก็บคุณและก็แฟนฐานที่เปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดแต่ถ้าคุณไม่ทำตามที่ผมบอกคุณก็โดนคุกเพราะฉะนั้นให้เลือกเอา ข้อแนะนำของเองเข้าท่าว่าอาคมพร่องออกมาอย่างจริงใจ ตกลงคุณจะเลือกเปิดโปงแล้วโดนเจ้านายล่าชีวิตหรือคุณจะปิดเรื่องการตายของหมอวัชรีแต่ไปสู้คดียาบ้าที่คุณถูกตำรวจยัดของกลางใส่ครับ ข้าขอคิดสักชั่วโมงเถอะเพราะผู้กำกับให้เวลาข้าถึงบ่าย ถ้าอย่างนั้นก็จงครุ่นคิดให้ดีนะครับเพราะมันหมายถึงความเป็นและก็ความตายของคุณเลยทีเดียว ขอบใจเองอย่างมากเลยว่าไม่มีเองข้าคงมืดตื้ออย่างแน่นอน จากนั้นอาคมรีบขยับถอยไปนั่งหลังพิงผนังห้องขังใช้สมองครุ่นคิดอย่างหนักในทางสองแพร่งที่มือปราบสิบทิศแนะนำโดยพึมพำอยู่ในใจ ถ้าเราเปิดนายเราเอาตายแน่ ถ้าไม่เปิดเราก็โดนผู้กำกับเพทายเล่นงานคดียาบ้าเราต้องอ่วมอรไทยเอายังไงดีวันนี้ เขายังคงตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าเพลียจัดจึงไหวหลับไปในที่สุด